Welcome to Sky Plants. Wow! Wow!
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ไก่แก้วตัวงามตัวนี้จะเป็นไม้กอแต่กอสวย
ไก่แก้ว
ตัวนี้จะเป็นสอพิญญา เป็นไม้ชื่อเหมือนไอ้พม่า ตัวนี้ม่านนางพิมพ์ ตัวนี้ไก่แก้ว เออไม่ใช่ไก่สุดสงวน ตัวนี้จะคล้ายกันม่านนางพิมพ์ไก่สุดสงวนแต่
ต่างกันตรงไหนคะ
ต่างกันตรงใบ ใบเขาจะใหญ่กว่า ม่านนางพิมพ์ใบจะเล็กกว่าแต่เวลากัดสีใบเขาจะบางมาก
อ๋อ อ๋อ แล้วเอ่มดินที่เราใช้ปลูกอะคะคุณพี่ใช้ดินอะไรเอ่ย
ตัวนี้ดินผสมก้ามปู ดินผสมใบก้ามปู
ดินผสม
ปลูกกับดินอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าดินก้ามปูจะเหมาะสมกับเขาที่สุด
โอเคค่ะ
มันจะไม่แน่น แล้วก็ปุ๋ยใช้ปุ๋ยมูลสัตว์
โอเคค่ะ
เพราะว่าปุ๋ยมูลสัตว์จะทำให้หน้าดินชุ่มชื้นตลอดเวลา ไม่แนะนำให้ใช้ปุ๋ยเคมี
โอ
เพราะปุ๋ยเคมีมันจะทำให้ใบไหม้ เพราะว่ามันแรงเกินไปสำหรับเขา
โอเคค่ะ แล้วหนูจำเป็นที่จะต้องหล่อน้ำไหมคะ
ไม่จำเป็นครับตัวนี้
เพราะว่าพี่หนูก็ไม่เห็นคุณพี่หล่อน้ำเลย
ใช่เพราะว่าพวกนี้อะรดน้ำวันละครั้ง
รดน้ำอะไร
อากาศมันถ้าน้ำมากเกินไปถ้าหล่อน้ำข้างล่างเนี่ยโอกาสเน่าก็มี
อ๋อใช่ใช่ ไม่ชอบเออชอบแดดรำไรหรือว่าแดดแรงได้เลย
ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แดดแดดมันเป็นบางตัวถ้าอย่างนี้แดดทั้งวันก็ได้
อีเหนาทั้งวันก็ได้
ถ้าเป็นอีเหนาเนี่ย ใช่แต่ถ้าเป็นในสาวน้อยป่าแป้งนกกระทาพวกนี้จะไม่ชอบแดดทั้งวันชอบแดดช่วงเช้า
อ๋อ โอเคอุ้ยสวยมาก
ถ้าอย่างนี้อะ
โอ้
แดดทั้งวันก็ได้ร่มก็ได้ตัวนี้
แล้วพวกนี้คุณพี่ขายเอ่อลูกเขายังไงคะหน่อเล็กๆถ้าเป็นพวกไก่เกยอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ตัวนี้ก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ถ้า สายพันธุ์ถ้าธรรมดาเราก็ขายอยู่ที่แปดสิบบาทเจ็ดสิบบาทแล้วแต่ใช้แล้วแต่
โอเค ขายแบบเป็นกระถางอย่างนี้ยเหรอคะ
ใช่ครับผมเป็นกระถางใช่ถูกต้อง
กระถางละแปดสิบเนาะอย่างนี้นะคะกระถางละแปดสิบถ้าเป็นแบบพันธุ์ธรรมดา
ใช
แต่ว่าถ้าเป็นแบบเออมีชื่อหน่อยก็จะหัวละร้อยถูกไหมคะ
่ ใช่เป็นเป็นไม้ที่ไม่ไม่ใช่หัวแบบกระถางกระถางแบบนี้
อ๋อเป็นกระถางละร้อย
ใช
อย่างนี้
่ ใช่ครับอย่างนี้
โอเค จะเป็นกระถางละร้อยโอ้สวยมากเลยค่ะ สวยสุดๆ คุณพี่เขาเลี้ยงบอนได้สวยมากค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ สวยมากๆ สวยสุด อ๋อ ค่ะ
เนี่ย ถ้าเป็นไม้กอไม้กอราคามันก็จะแพงขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
ถ้าเป็นไม้ต้นเดียวหรือต้นเล็กมันก็ จะคิดเป็นไม้เล็ก
อันนี้เท่าไหร่อะคะ ถ้าแบบอย่างนี้เป็นฟอร์มกอ
อย่างนี้หก หกร้อยห้าสิบ
อันนี้หกร้อยห้าสิบนะคะ เป็นฟอร์มกอเพชรพันล้าน
เพชรพันล้าน